สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ FC หมอลำเพชรลำเพลิน สุขุสุคนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ ขณะนี้เวลา 2 ทุ่มครับพี่น้องครับ ทุกระบบพร้อมจวดแล้ว ตอนนี้กำลังเทสระบบในการซ้อมร้องครับพี่น้องครับ เทสระบบ กำลังซ้อมร้องเพลงครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้อยู่ลานวัดดวงมณีครับพี่น้องครับ บ้านสีแก้ว ตำบลสีแก้ว อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะพี่น้องเด้อครับ ตรงกับวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 8 ครับ เดือนมิถุนาครับ พุทธศักราช 2567 พี่น้องเนาะ ตอนนี้ลุงตู่ก็ได้รับหน้าที่มอบหน้าที่จากป้าหน่อยสายจ๊วดครับ อภินันทนาการจากผู้บ่าวยาเส้นคือเก่าครับพี่น้องครับ <laughs> ผู้ใด ผู้บ่าวยาเส้นคือจัดดี ผู้ใดวะฮะ ขวัญใจผู้บ่าวยาเส้นคือผู้ใดฮะ พวงมาลัยคือเป็นท่านี้นะ ทรงนี้เนาะ บัดนี้เนาะ ซองมันใหญ่มื้อนี้ครับ ป้าหน่อยก็เลยเฮ็ดซองใหญ่ มันก็เลยยากจักหน่อย บ่มีซองใส่ก็เลยเอาซองใหญ่ เสียบไมค์ครับนะครับ ตอนนี้น้องนีน่ากำลังซ้อมร้อง เทสระบบจวดอยู่ครับ คอสตูมเฮาอะเสียบขนแล้วใกล้สิแล้ว มื้อนี้มาค่ำมามืดครับพี่น้องครับ เพราะว่าโซเฟอร์รถบ่ได้มาครับ ก็เลยหาโซเฟอร์รถขับ ก็เลยมาค่ำจักหน่อยครับ มาฮอดก็คว้าสกวางเต็นท์เอาของลงครับ เอา บ่เป็นหยังครับ ก็ถือว่าทัน โอเคครับ 3 ทุ่มเปิดงาน ตอนนี้ก็ 2 ทุ่ม อ่ะ ตามมาพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาย่างเลาะเบื้องหลังเวที ด้านหลังด้านหน้าเวทีเป็นจังไดครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศตอนแลงๆ เนาะ ก่อนการทำการแสดงครับพี่น้องครับ มื้อนี้ท้องฟ้าเปิดนะครับพี่น้องครับ ท้องฟ้าเปิดนี่ครับ สอดแจ้งจ่างป่างมื้อนี้ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ เชิญชวนครับ มาเล่นมาม่วนมาเที่ยว มาสนุกนำกันครับ มาเบิ่งสีสันกับความอลังการของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ งานนี้ก็รู้สึกว่าสิเป็นงานสุดท้ายก่อนปิดฤดูกาลครับพี่น้องครับ เสร็จจากงานนี้แล้วก็พู้นนะครับ กอกกอกกอกแกกแกกกากา ขออนุญาต ขออนุญาตคนสวย <laughs> เต็นท์น้องเมย์ อันนี้สิเบิ่งง่ายกว่าหมู่ครับ หลังคากับผ้าม่านมันสิบ่คือไผคือหมู่ครับ เต็นท์หลังบักใหญ่ครับ มาแล้ว จวดแล้วครับ <laughs> เอา เดี๋ยวให้น้องเมย์ ให้น้องเมย์ให้คนไปคล้องให้เด้อ เพราะว่าลุงตู่จะเก็บของไม่มีเวลาไปคล้องเด้อครับ โอเค โอเคครับ เอาเป็นธนาคารของเรายาเส้น 1,000 คะแนนคือเก่าครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่หล่อยาเส้นครับผม
จวดจวดจวด มันหมาน มาแล้วมันหมานเด้อ
ได้ค่าซ่อมรถแล้ว ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผม โอเคครับพี่น้อง
ขอบคุณลุงตู่กับป้าหน่อยด้วยนะคะ ที่ทำอะไรให้นะคะ
ครับผม ครับผม ด้วยความยินดีครับ เอา แต่งหน้าจะไม่ทัน แต่งหน้าจะไม่ทัน ครับผม ครับผม ขอบคุณพี่บ่าวยาเส้นหลายๆ ครับ ที่ให้ทีมงานเฮามีกำลังใจในการทำงานต่อครับ ทางพี่ก็จะเป็นอาจารย์ลอยห้วย อาจารย์ร้อยขึ้นมาแปลกเลยมั้ยครับ คือกางเต็นท์อยู่มันอาจารย์ร้อย
ไม่นั่งกับน้องเขา
โอ้
อยู่ในรถเหมือนเดิม
ยังว่ายังผิดสังเกตขายเบิร์ดแล้วบ่เห็ดเพาะนะ
ยังยังยังทำไมลุงตู่เหมาอยู่
เหลือจากโลเหลือจากโล <laughs> มือจะเริ่มไหนทางมันแพงเขาส่งสัญญาณมาแล้วสองสามรอบจะเริ่มเด้อจะเริ่มเด้ออยู่เลย
7,000นะครับพี่น้อง
มื้อเช้า
อยู่ถังนี่แหละครับ
มื้อเช้าเนาะครับผม ซอยซอยซอยครับ จวดจวด คุณนนท์จานร้อยครับพี่น้องครับ
มื้อเช้าจังว่ากันอยู่ในถัง
เพิ่นขามา20โลมื้อเช้าจากมาทีนึง ครับผมลุงตู่กับป้าหน่อยครับซอยไปแล้วครับ2 กิโลครับ500คะแนนครับ สงสารเพิ่นครับพี่น้องกับบ่ได้มีเงินมีทองแต่ว่าด้วยความอยากนะครับพี่น้องครับ ครับพี่ครับ โอ้ ก๋วยเตี๋ยวยายปวงก็น่านเบิดแต่ว่า
รอทุกใจแล้วนี่
ขายตั้งแต่พูดนะครับ
เบิร์ดเนี่ยก็คือเบิร์ดนั่นล่ะ
ขายแต่เที่ยงเนาะจนค่ำจนมืด3 ทุ่ม
เขาเหมาแต่ก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาไม่ได้เหมาเกาเหลานะตะตู่บอกก่อนนะ
เออ
ถ้าเหมาเกาเหลาเนี่ยถ้า สั่งนอกเมนูเนี่ยเสียน้ำแก้วหนึ่งเลย
เออบอกพี่น้องครับนี่พวดนะ
เออ อันนี้ป่วงนะคะ
คือให้แห้งเนาะครับพี่น้องเพิ่นว่าเขาเมาก๋วยเตี๋ยวเด้อว่าแต่ไหนเจ้าสิมาสั่งนอกเมนูบ่ได้ต้องเสียน้ำโคกว่าแต่ไหนครับพี่น้อง
เออ เจ้าสั่งเกาเหลาเจ้าต้องเสียน้ำ
แต่ เออ แต่งตัวทันไหมเนี่ยจะขึ้นทันไหมเนี่ย
ฮะ
2 ทุ่มมาแต่งตัวทันไหมเนี่ย
โอ้ย5 นาที
5 นาทีโอ้ เอาเป็นกำลังใจให้ได้ปวงครับมันมาครับวันนี้ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจดีน้องอะไรนะ
น้องอ้ำ
น้องอ้ำ
หนูอ้ำหนูอ้ำ
หนูอ้ำเนาะวันเกิดเนาะ
จากญี่ปุ่นนะ
Happy Birthday เด้อขอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน
อายุดีไม่แห้งได้หลาเด้อสุขังสุขี
สวยสวยเฮงรวยเอ้าอวยพรนะสวยเฮงรวยปังๆ
อายุดีไม่แห้งความสุขใจได้ความไข่ยาสุมี
ครับผม
ให้อยู่ดีมีแห้งสุขขังสุขีรวยอยู่แล้วให้รวยขึ้นต่อไปให้กินบ่บกจกบ่เบิด
ว่า เอา
สุขภาพพระรานามัยแข็งแรง
ครับ จบ
ถ้าเบิ่งเย็บพวง
สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ
ถ้าซอยเย็บพวงตลอดตลอดไป
<laughs> เว้าดีเนาะเป็นตาซอยเว้าดีครับพี่น้องครับเอาจวดๆครับขอบคุณน้องอ้ำครับ จากเพื่อนเนาะเมืองนอกเมืองหน้าญี่ปุ่นญี่ปุ่นครับผม
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
โอ้มีโอกาสครับเหมาหน้าเหมาในลุงตู่ซอยน้ำเลยเด้อ <laughs> เอาเป็นฤดูกาลจังหวะการท่านนี้กับแม่ครัวกำลังเก็บของแล้วครับกับข้าวมันนี่ก็แซ่บหลายผัดผักใส่หมูมันครับจวดจวดจวด ทางนี้ก็เต้นกับซาบลาบอยู่ครับทางนี้ครับ พระเอกปักกับโป้รอครับตลอดกาลเฮ็ดจะได้ก็มานะ คือ
นะครับ
เกรงยินข้าวว่าข้องอิหยังก็ให้มาก็
อ๋อของแกลลอน
เออ <laughs>
มันไล่ไก่ มันไล่กัดไก่
ไล่ไกลไล่คนเนาะเออความคิดเนี่ยมาจากไหนขึ้นในการเนี่ยวะ อย่ามันแล่นไว้ให้มันแล่นซาลงกว่าเก่ามันบ่
แม่นครับมันแล่นซ่าลงมันไล่ไก่กัดไก่เขา
มันนี่คือเงียบๆบ่เนี่ยห้อยกูหูไปเสียกูหูล่ะ
ยังบ่ทันมามาบ่ทันฮอดอยู่กำลังมา
โอ้มาบ่ทันครับผม
กำลังเดินทางมาบ่ทันฮอด
แต่งเองแล้วบ่นาเนี่ย
แต่งเอง
ว่าพี่น้องคือแต่งหน้ารอนะครับเนี่ยเมื่อแต่งแล้วขึ้นไปที่เนี่ยโอ้คนละคนเลยนะครับนะครับ คนแห่งรอแห่งรอกว่าเก่าอีกครับ
แต่งหน้าเป็นคนละคนเด้พี่น้องแปลงร่าง
คนรอยังรอกว่าเก่าอีกนะครับพี่น้องมันมานะพี่เอกเด้อ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับ เพราะว่าอีหยังเนาะครับบ่กล้าเข้าไปทางในย่านเพิ่นแก้ผ้า เปลี่ยนชุดนะครับพี่น้อง ว่าไงน้องไพลิน
ก็เอาเซนี่ซอยเขียนคิ้วค่ะ
ได้ยังเห็ดเพาะได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
เอาขอบคุณหน่อยเห็ดเพาะจากใคร
ขอบคุณคุณพ่อสมเกียรติค่ะ
ครับ จากไหนครับพ่อสมเกียรติจากไหน
จากอัน ไม่รู้ค่ะ หนูยังไม่รู้เลยค่ะ
<laughs> แซ่บๆเด้ออีหลาเด้อมันมาแรงนี่ ทางพี่ก็จะเป็นคุณนายอ้อน โอ้เพิ่นดังเลยเพิ่นเปลี่ยนแล้วแต่ก่อนนั่งเต้นมานั่งเต้นแล้วที่นั่งรถแล้วบัดครับเนี่ย
เต้นบ่มีค่ะเต้นพังสองอันหรอกปีนี้
<laughs> โอ้มีแต่สาวๆงามๆครับพี่น้องครับทราบลาบครับ1 2 3 4ไป
ดำแล้วดำแล้วดำแล้วดำคือ
เฮ็ดจะได้ก็ได้ข้าวว่าลงให้ลงหน้าลงสวนเหมือนจังไดก็
โอ้ยมันกับผ้าม่านแคบเขาแคบเขาปีนผู้ขึ้นมาเราก็ตกใจเนาะ
เออ
เหลือ8 กิโลกับบูมาเลยเหรอค่ะ
เออเอามันมาตั้งนานแล้วพ่อท่านพี่น้องครับมันมาเด้อมาแรงครับ จวดๆสุขุสุคน ทางนี้รถพระกับประจำการที่เก่าครับด้านหลังเวทีครับนี่ครับ เฮ็ดจะได้ก็ได้ผู้ใหญ่บ้านเราต้องให้รถพระเขาหลังเวทีให้ได้ครับ ตอนนี้ไม่ใช่เจอกำลังจัดห้านพงห้านพระ คุณนายเฮากับวันนี้ครับผู้ใหญ่บ้านสัจโจกลับไปกินข้าวบ้านเจ้าภาพครับ ตอนนี้น้องนีน่าก็กำลังซ้อมร้องเพลงอยู่ข้างบนครับเอาไปเบิ้งหน้าหนาเวทีจะน้อยครับพี่น้องครับ น้องๆแดนเซอร์ก็จ้วแล้วครับนี่พร้อมหลักทราบลาบครับ สู้ๆทีมงานพลพสู้ขู่สู้คนครับ ด้านหลังเวทีเป็นไงเนาะมือเวียนนี่ป้ายคนหลายคักสนั่นมันไหวพี่น้องครับเต้นใส่อันกองสุดหมอลำโอ้ย ม่วนคักม่วนคักครับพี่น้องครับกับงาน แห่บุญบั้งไฟครับพี่น้องครับ จวดคักเหมือนครับ นี่ครับด้านหน้าเวที คนก็เริ่มทยอยมาแล้วครับทีมงานจอเฮาก็มีนะครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับพี่น้องเด้อราคา99คะแนนครับเป็นกำลังเชียร์ใจทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน เฮาอีกคือเก่านะพี่น้องครับนะครับ เรื่องบรรยากาศมื้อนี้ กว้างขวางครับมาเลยผู้ควบคุมเครื่องเสียงกะ จ้างไพมงคลสตูดิโอครับเดินทางมาควบคุมเสียงโดยเฉพาะมื้อนี้ครับพิเศษ หลังจากที่เสร็จงานหมอนี่กับเพิ่นกสิเดินทางต่อครับสกลนครครับ เอางานเพิ่นก็เหลืออีกบ่หลายนะเพิ่นว่าครับเดี๋ยวก็หมดแล้วคือกันครับพี่น้อง จวดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเครื่องเสียงทั้งตามเส้นปอดหักพี่น้องครับ ทางทีมงาน หมู่บ้านเพิ่นว่าบ่ได้จัดงานใหญ่มาได้หลายปีหลังจากที่เป็นโควิดครับส่วนมากก็มีแต่จัดงานเล็กๆน้อยๆครับบัดนี้งานใหญ่เพิ่นว่าครับปีนี้ครับ อลังการงานสร้าง โอ้เครื่องเสียงคือสะเทือนตับสะเทือนปอดแห้ง ม่วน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 พี่น้องจวดๆครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานน้องๆสู้ๆมันมาสุขุสุคนเด้อลุ ลูก ดูนี่ ดูนี่ เฮ้ย เฮ้ย ภารกิจในมื้อนี้ครับ ถือว่าโอเคเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณผู้บ่าวยาเส้นหลายๆ นะครับเด้อ เจอกันนะครับ ปิดฤดูกาลครับ บ้านแพง ผู้ใดว่างก็มานะพี่น้องเด้อครับ ปิดฤดูกาลครับ วันที่ 22 มิถุนายน 2567 ครับ ผู้ใดมาบ่ได้ก็ซื้อบัตรจองตั๋วคือเก่าครับพี่น้อง เอา โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับ อ้อมแล้วรอบแล้วครับ ขอบคุณคุณหลายครับที่เสียสละเวลาติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วเวลาอยู่ดีแฮง สู้ผู้ทุกคนครับ จริง จวดๆ ครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ